ไปเลาะนายามแลงพี่น้อง ข้าวถืกฝนเมื่อคืนนี่ กำลังงามพี่น้อง เอาไหม อันนี้อันนี้ข้าวหว่าน อันนี้นาดำ นาดำกำลังงาม นาดำต้นจะเตี้ย ไม่ต้องตัดใบ ส่วนนาหว่านนี่สิตัดยอด เพราะว่ามันเกิดโดนพี่น้อง ถ้าบ่ตัดมันก็จะสูงเนาะ ข้าวมันสิ เม็ดบ่ตึง อุ้ยงาม เขียวชอุ่มไปทั่ว เขียวชอุ่มไปทั่วท้องทุ่งนา คุณน่ะเฮ้ยเสียงกบ พี่น้อง อยากมาใส่เบ็ดเด้ บ่มีเบ็ด ข้าวถืกฝน ยินเสียงกลองแลงบ่พี่น้อง มื้ออื่นวันพระ เป็นสัญญาณบอกว่าพรุ่งนี้วันพระ ตีกลองแลงก่อนมื้อนึง เนาะตามวิถีชนบทบ้านนอก เออในเมืองก็สิคือกันนะเนาะพี่น้องตามวัดเนาะ ตีกลองแลงบอก วันพระ เราพาไปเบิ่งอันเห็ดเฟือง นี่เกี่ยวใบออก น้ำหอมใหม่พี่น้อง มีบ่เห็ด แห้งจัง บ่มีพี่น้องแห้ง วัชพืช มันเกิดบ่ได้ ขนาดเกี่ยวออกแล้วก็ยังสูงอยู่เด้อพี่น้อง คุณน่ะเขา อุ้ย งามคัก